ดูความโหดร้ายของคนที่ได้ชื่อว่ามนุษย์ผู้เป็นสัตว์ประเสริฐ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราพูดถึงปัญหาการคุกคามอยู่บ่อยๆ
อืม ย้อนแสงอีก
และเกือบจะตลอดเวลานั่นคือปัญหาบ่วงนรก ซึ่งเป็นต้นเหตุของความสูญเสีย ต้นเหตุของสัตว์ป่าต้องพิการ และอีกหลายปัญหาที่เกิดขึ้น
เอาเลย
เพราะบ่วงนรก ที่เราเห็นบ่อยและหนักมากคือปัญหาช้างป่าติดบ่วง ส่วนใหญ่เขารอดชีวิตครับ เพราะว่าตัวของช้างเนี่ยเขาใหญ่ แต่หลังจากที่หลุดไปเนี่ยบ่วงจะติดตัวเขาไปตลอดจนร่างกายบางส่วนที่บ่วงรัดแน่นอยู่นั้น
ถ่ายละ อืม
มันเน่าและเปื่อยครับ ในทุกๆครั้งที่สัตว์ป่าพยายามดิ้นรนเอาตัวรอด เอาขาไปเหยียบบ่วง บ่วงมันจะไม่หลุดนะครับ มันจะรัดแน่นอยู่ตลอดเวลา และบ่วงจะหลุดไปก็ต่อเมื่อส่วนนั้นของร่างกายเน่าหรือเปื่อย
เออ เออเออเดี๋ยวไปแป๊บนึง
มันโหดร้ายมากๆครับ
เอาเลยเอาเลย
ผมพยายามเน้นประเด็นปัญหานี้บ่อยๆ อยากให้หยุดบ่วง หยุดใช้บ่วงหรือเสนอแนะแนวทางโทษขั้นสูงสุดให้กับพรานนักล่าชีวิต ทุกครั้งที่เจอบ่วงใจหายครับ สิ่งที่เราทำมันไม่สามารถปลุกจิตสำนึกในความเป็นคนได้เลยจริงๆ ล่าชีวิตผู้อื่นเพื่อให้ตนเองอยู่รอด มันไม่ถูกต้องเลย
อืม
จากคลิปที่เห็นล่าสุดได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน หน่วยพิทักษ์ป่าโป่งก้านเหลือง เจอบ่วงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เส้นเลยครับ เป็นบ่วงเชือกสีขาวจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เส้น และบ่วงสลิง สิบสอง เส้น มันรุนแรงมากเลยครับ ลองคิดและจินตนาการดูอีกแล้วครับว่าถ้าหลุดลอดสายตาเจ้าหน้าที่ไปได้ เราจะสูญเสียสัตว์ป่าไปกี่ชนิดและกี่ประเภท จากการเดินลาดตระเวนของหน่วยนี้ เจ้าหน้าที่ที่หน่วยนี้ค่อนข้างเข้มงวดมากพอสมควรเลยนะครับทุกคน มีการเดินลาดตระเวนบ่อยมาก และสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้หลายครั้ง แต่นักล่าเขาไม่กลัวครับ เขาเรียนรู้จังหวะของเจ้าหน้าที่ เขารู้ความเคลื่อนไหว และเขาเนี่ยน่าจะใช้ช่วงเวลานั้นแหละครับ ในการเข้ามาดักหรือจับสัตว์ป่าครับ
เฮ้ย
จริงๆเนี่ยผมมีคลิปบันทึกไว้นะครับ จากกล้อง Camera Trap แต่เสียดายครับ ผู้ต้องหาน่าจะเห็นกล้อง ก็เลยพยายามหลบครับ เราก็เลยไม่มีหลักฐานเพียงพอ เจ้าหน้าที่ก็พยายามซุ่มและก็สังเกตดูพฤติกรรมของพวกเขา ว่าพวกเขาจะเข้ามาเก็บเหยื่อที่เกิดจากบ่วงในพื้นที่นั้นไหม แต่พวกเขาไม่เข้ามาครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ พวกคุณเนี่ยสุดยอดมากๆครับ